ครับเพื่อนๆครับ ผม อาร์ ซี เอ็ม Inthron นะ จะนำเสนอหลักการ เขาเรียกหลักการในการสร้างทีม ทุกท่านครับ ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับปรารถนา ที่จะประสบความสำเร็จในการทำงานเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายด้านไหนนะเชื่อว่าทุกคนก็ปรารถนามุ่งมั่นที่จะสร้างทีม แต่หลักการสร้างทีมนั้นนะครับท่านครับท่านเห็นบรรยากาศไหมครับข้างหลังผมนะข้างหลังผมนะฮะบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสำคัญกว่าความรู้บรรยากาศสำคัญกว่าข้อเท็จจริงอันนี้ต้องยอมรับก่อนนะครับ วันนี้ หากเราอยากจะ ประสบความสำเร็จทุกๆด้านนะไม่ว่าจะการทานอาหารทำไมวันนี้ร้านอาหารจึงต้องจึงต้องมีบรรยากาศ วันนี้ ทำไม เราจะตั้งวงทานเหล้าทำไมต้องมีบรรยากาศเช่นเดียวกันวันนี้หากเราจะสร้างธุรกิจ ให้ประสบความสำเร็จเราจำเป็นจะต้องมีบรรยากาศครับ ท่านครับคำว่าบรรยากาศนั้นมันหมายความว่าอย่างไรแล้วเราสามารถสร้างบรรยากาศด้วยตัวของเราเองได้หรือไม่อันนี้ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่าบรรยากาศนั้น เกิดขึ้นได้จากมือคนเกิดขึ้นได้จากความร่วมไม้ร่วมมือเกิดขึ้นได้จากบุคคลที่รู้เห็นเข้าใจนะเขาเรียกว่าทิศทางเดียวกันคิดเหมือนกัน ตัดสินใจทำด้วยกันอันนี้คือหลักการสร้างทีม การสร้างทีมนั้นมีหลากหลายวิธีการนะครับหากเราสร้างธุรกิจส่วนตัวใช้เฉพาะอำนาจตัวเอง ใช้เฉพาะเงินตัวเองแต่วันนี้หากเราจะสร้างธุรกิจเครือข่าย จำเป็นอย่างยิ่งนะที่เราจะต้องอาศัยบรรยากาศ บรรยากาศนั้นประกอบไปด้วยอะไรครับหนึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม สองบุคคลที่จะมาให้ความรู้สาม วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมนั้นๆเราต้องการสร้างทีมเราต้องการพัฒนาทีมเราต้องการที่จะส่งเสริมให้ทีมของเรานั้นไปในทิศทางไหนอันนี้สำคัญนะครับ ผมเองนะรู้จักธุรกิจซูเรียนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่ลงมือทำและตัดสินใจสำเร็จกับธุรกิจ เครือข่ายขายตรงซูเรียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลังจากนั้นผมใช้บรรยากาศของคนสำเร็จใช้บรรยากาศที่สามารถให้ความรู้ให้การพัฒนากับทีมอันนี้ต้องยอมรับก่อนนะครับเราสร้างเองได้แต่ไม่สูงสุดเช่นเดียวกันเราเลี้ยงลูกเราไม่สามารถสร้างลูกส่งลูกเราด้วยตัวของเราสอนลูกเราให้จบปริญญาตรีปริญญาโทใช่หรือไม่ธุรกิจเครือข่ายเช่นกันนะครับเราจำเป็นต้องนำเข้าสู่บรรยากาศโดยเฉพาะบรรยากาศที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือบรรยากาศเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนของบริษัทซูเรียน นะตรงนี้ท่านประธานดรปิยวัฒน์จุลจักรวงศาได้ตะเตรียมนะจัดสถานที่ให้กับพวกเราให้กับพวกเราได้รู้ได้เห็นถึงความมั่นคงได้เห็นถึงบุคคลที่ประสบความสำเร็จหลากหลาย และบรรยากาศนั้นมีเดือนละหนึ่งครั้งฉะนั้นเราต้องการคนทำธุรกิจร่วมกับเราเราจึงจำเป็นต้องนะครับนำไปสร้างความมั่นใจก่อนก็คือเรื่องราวของบริษัทฉะนั้นในบริษัทธุรกิจเครือข่ายมีเยอะแยะมากมายปิดรายวันเปิดรายเดือนปิดรายเดือนปิดเปิดรายปีมีปนกันไปหมดผมอยู่ในธุรกิจเครือข่ายมาหลักสิบกว่าปีร่วมยี่สิบปีผมจึงเห็นบริษัทขายตรงเกิดขึ้นแล้วแล้วก็หายไปแล้วก็เกิดขึ้นใหม่นี่คือสัจธรรมนี่คือช่องทางการทำมาหากินที่อยู่ควบคู่กับสังคมไทยเราสังคมโลกใบนี้ ผมเองได้มารู้จักธุรกิจเครือข่ายผมจึงยึดมั่น ความเป็นไปได้ก็คือหนึ่งวันนี้เรามีโรงงานผลิตสองเรามีระบบ ที่มีความมั่นคงมีความแข็งแกร่งเป็นอันดับหนึ่งของธุรกิจเครือข่ายขายตรงในประเทศไทยอันนี้ต้องยอมรับครับอันที่สองครับระบบตัวช่วยที่ว่าก็คือบรรยากาศที่สามารถให้เราก้าวเท้าไปอย่างมั่นคงและสำเร็จได้จริงนั่นคือระบบเอเจนซี่มีผู้สำเร็จนะเปิดสาขาเอเจนซี่รองรับให้กับพวกเราอันนี้ต้องยอมรับก่อนระบบตัวที่สองนะฮะระบบตัวที่สามครับหลักสูตรกิจกรรมคอร์สต่างๆที่มีให้กับพวกเราวันนี้ทุกท่านครับหากเราเองไม่สามารถสร้างคอร์สสร้างกิจกรรมได้ด้วยตัวของเราก็ขอแนะนำนะครับคอร์สแต่ละที่คอร์สแต่ละแห่งที่มีครูบาอาจารย์ที่มีครูมีโค้ช วันนี้ผมอยากนำเสนอนะครับว่าที่ไหนไหนก็สอนให้เราไปถึงเป้าหมายที่ไหนไหนก็สามารถส่งเสริมให้เราพัฒนาทีมเราได้เช่นกันนะเช่นสถานที่ที่ผมอยู่ต้องขอบคุณนะครับ บ้านพบนะบ้านนาป่าพบของท่าน อาร์ ซี ดี นะผ่านพบทัพศรีลาผู้มีแต่ให้บุคคลท่านนี้เป็นเจ้าของคอร์สเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่ผมเองนะครับเห็นแล้วก็อยากจะมาบอกอยากจะมานะครับ บอกทุกท่านว่านี่คือตัวช่วยอยู่ที่ไหนก็ได้ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นแต่ผมอยากจะบอกทุกท่านว่าที่นี่คืออีกหนึ่งช่วยอีกหนึ่งกิจกรรมที่สามารถเป็นตัวช่วยกับท่านได้ผมอาเซียมอินทร์พิสูจน์แล้วเรามาเจอกันใหม่นะหลัง มกราเป็นต้นไปนะกลางเดือนนะกลางปีสองห้าหกหกสี่เรามาดูนะฮะว่าผมมีอะไรใหม่ๆมาเปลี่ยนแปลงวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเดือนพฤศจิกาสองพันห้าร้อยนะครับ หกสิบสาม ผมมาบันทึกที่นี่ เป็นวันที่ยี่สิบเก้าของเดือนพฤศจิกาอยากจะบอกว่าคุณนั่นแหละคือคนที่จะสำเร็จได้ในอนาคตเจอกันนะครับ ปิวแล้ว